โอเค ก็เดี๋ยวปรับมาปรับบรรยากาศมา ผมทำบรรยากาศให้มืดๆเองนะไม่เป็นไรครับสวัสดีครับผมสามารถ เพจผญ่า นะครับก็ทำตามที่เราตกลงกันไว้นะฮะที่เราเคยตกลงกันไว้ว่า ก็จะมาคุย เรื่องเล่าของชาวเดินทางเรื่องเล่าของผมเองนี่แหละ ที่ประสบพบเจอมา ปกติเดี๋ยวไม่ค่อยเล่าให้ใครฟังนะครับ ก่อนอื่นก่อนฟังก็ ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับมันเป็นเรื่อง ความเชื่อของผมความเชื่อส่วนตัว ปกติผมเป็นคนไม่กลัวเรื่องพวกนี้นะเฉยๆแต่ว่าชีวิตมันอยู่กับวัดอะอยู่กับวัดอยู่กับ ป่าช้าอยู่กับ พวกนี้มาตลอดสัมผัสสิ่งเหล่านี้มาตลอด มันคิดว่า ไม่น่าจะเกี่ยวกัน ต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมฮะ เชื่อว่ามันมี แต่ไม่จริง จริงคืออะไรคือเราคุณเนี่ยเราคุยกันเนี่ยเราเห็นหน้ากันเนี่ยคุยทักทายกันเนี่ย ไงถ้ามันมีอะไรการตกบกพร่องก็ คอมเมนต์มานะคอมเมนต์มา จะไลค์จะแชร์ก็แล้วแต่ทุกคนนะฮะ ถ้าอยากจะให้รางวัลก็ไลค์แชร์นะครับ คือชีวิตผมว่าทำไมมันถึงได้ เพราะเรื่องที่ผมจะเล่าตอนนี้ถือเป็น EP แรกเลยนะเรื่องนี้เรื่องเป็นไฮไลท์ของชีวิตเลยว่าทำไมผมถึงได้มา เกี่ยวพันกับเรื่องพวกนี้ทั้งๆที่ผมไม่เคยยุ่งไม่เคยอะไรเลยนะ ก็มีสักประมาณสักปี30กว่านี่แหละ ประมาณนั้นแหละ ที่ผมไปจังหวัดหนึ่งของภาคอีสานนะครับเรื่องนี้จำแม่นเลย คือตอนนั้นรู้สึกจะมีงานศพของพ่อเพื่อนนะครับ ประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิต ออกไปก็มี เพื่อนไปด้วยสามคนไปทั้งหมด3คน ตอนนั้นยังความ ทันสมัยอะไรยังไม่มีนะโทรศัพท์ยังไม่มีเลยต้องใช้โทรเลขอะโทรศัพท์ก็เป็นโทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆอะ นั่นนะที่ใช้โทร เขาเรียกอะไรอีริกสันในเครื่อง 2-3 แสนอะ ตู้โทรศัพท์แล้วไม่มีรถลาก็ยังไม่ค่อยนั่นผมนั่งรถเมล์ไปนั่งแล้วก็ไปถึงที่โน่นประมาณเกือบ 2 ทุ่มอะ หมู่บ้านกันดารมากต้องนั่งรถอีแต๊กอะโบกเขาเข้าไป ก็เข้าไปในบ้านเสร็จก็ปุ๊บก็เจอแม่เจอที่บ้านก็บอกว่าลูก ก็ถามว่าเพื่อนผมอีกคนนะอยู่ที่วัดเดี๋ยวจะมารับ เขาก็ยกอาหารอะไรมาให้กินผมก็กินกัน3คนนั่งกิน บรรยากาศแบบภาคอีสานหน้าหนาวอะอากาศมันเย็นครึ้มๆมีหมอกมีอะไร ก็กินสักพักรถมาละ แม่เขาก็เหมือนเดินเข้าไปแต่งตัว ผมก็มองรถอ่ะโอเคลงมันเป็นรถไอ้เนี่ย รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอะ ซึ่งรถคันนี้ผมเห็นแล้วมันอยู่ตรงปากทาง แต่เผอิญไม่รู้จักนะไม่รู้จัก เขาให้คนไปรับแล้วแหละแต่เขาไม่เจอ ก็โอเคก็ไปที่วัด เขาไปที่วัดนะครับพอไปถึงวัด ผมก็ขอเข้าห้องน้ำก็ ยืนคุยกันอยู่ คุยกับเพื่อนอ่ะ พอไปที่ศาลาวัดสมัยก่อนมันไม่ได้ว่าจะใหญ่โตศาลาวัดบ้านนอกนะธรรมดาธรรมดามืดๆทึมๆ ผมก็มองเข้าไปในศาลาเอ๊ะมันมีโลงศพ เขาศาลาผิดบอกว่ามาวัดผิดมั้ย มันมีสองโลง ก็สงสัย อะไรจนเพื่อนผมหน้าตาตื่นมาหาผม มึงไปดูใกล้ๆเห็นว่างี้ดูอะไรอ่ะ ก็เข้าไปดูที่รูปอ่ะ รูปนั้นเป็นรูปเดียว กับที่ผมเห็นคือเป็นที่ผมคุยที่บ้านน่ะคือรูปแม่ ว่าอ้าว แล้วนี่คืออะไรอ่ะมันศพนี่มันเขาพ่อคนเดียวใช่ไหม ก็บอกไม่แม่ด้วยแม่เพิ่งจะเอามาวันนี้ บอกอ้าว แล้วเมื่อกี้ที่กูนั่งคุยคืออะไรวะ เพื่อนว่ามึงคุยกับใคร ก็ที่บ้าน ไม่มีคนอยู่พูดแค่นี้แหละ ไอ้สองคนเพื่อนบอกยืนตัวแข็งเลย คือเราคุยกับ เรามั่นใจเราคุยกับคนนะเราคุยกับแม่เราคุยเหมือนคุยกันธรรมดาเนี่ย ทุกคนเขาก็เข้ามามุงกันเขาไม่เชื่อนะเขาว่าพวกผมเตรียมเรื่องกัน ก็เอาไงวะเฮ้ยชุดนี้เลยมีพี่น้องเปล่าไม่มีแม่มีคนเดียว แต่เพื่อนมันก็สงสัยไงว่าไออาหารน่ะเอามากินได้ยังไงมีพวกข้าวเหนียวเป็นห่อๆเป็น เหมือนอาหารอีสานน่ะ มีลาบมีอะไรเงี้ยผมก็กินกันสามคน เพื่อนมันก็สงสัยนะ ว่า <laughs> อาหารมันยกมาได้ไงเพราะบ้านไม่มีคนอยู่ ก็เข้าไปข้างในก็ไปไหว้ศพแล้วก็นั่งคุยกับเจ้าอาวาสกับผู้ใหญ่บ้าน ว่าเมื่อกี้นี่เจออะไรมาคนในหมู่บ้านเขากลัว เขาบอกอย่าล้อเล่นกันนะเขาบอก ผมก็บอกว่า เนี่ยสิ่งเนี้ยผมสามคนเนี่ยก็เห็น ก็คุยมาด้วยกันก็กินอาหารมาด้วยกัน ก็กิน แล้ว ผมก็เล่าเรื่องเขาเจ้าว่าเขาถามว่าคุยเรื่องอะไรอันนี้ สำคัญไฮไลท์เลยว่าที่คุยเนี่ย แม่คุยอยู่เรื่องหนึ่ง ไม่มีใครรู้มีแต่เจ้าวาดกับผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นที่รู้ เขาคุยเรื่องที่ โฉนดที่มันหายเขาบอกมันอยู่หลังเตียงหล่นไปใต้เตียง ที่เนี่ยเขายกให้วัด เขายกให้วัดแล้วลูกไม่มีใครรู้เลยแม้แต่คนเดียวมีแต่พ่อรู้แต่พ่อก็เสียด้วยชีวิตด้วยกันทั้งคู่เขาอยากทำบุญไง เขาคุยกับเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสก็เรียบร้อยโอเคก็ตกปากรับคำเพราะว่าที่มันติดกับวัดเนี่ยเขากลัวจะมีปัญหาว่าเรื่องลูก จะทะเลาะกันเรื่องที่เรื่องอะไร แค่นี้ครับทุกคนเชื่อเลยว่านี่คือเรื่องจริง ซึ่งเขาไม่ได้ว่าผม จะโปรโมทเรื่องขึ้นมาเพื่ออะไรพวกผมก็ไม่ได้มีผลประโยชน์ ทุกคนเงียบตะลึงกันไปหมดเลยนะทุกคนเงียบตะลึงกันไปหมดเลย มันไม่น่าเชื่อเป็นไปได้ เรื่องเนี้ย เห็นไหมครับว่าสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นมาเพราะความห่วง เขาห่วง เขาไม่ได้ห่วงนะเขาห่วงว่าถ้าที่ตรงนี้ญาติพี่น้องเอาไปเนี่ยญาติพี่น้องลำบากนะเพราะที่จะเป็นของวัด ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาจะเป็นเปรต คนที่เอาที่ไปอ่ะ เนี่ยคือ ไอ้สิ่งเนี้ยที่ผมมันเรื่องกับตัวผมเองว่า เราไปยุ่งกับเขาหรือเขามายุ่งกับเราหรือเราช่วย ลักษณะแบบนี้ไงที่ผมมันคาใจผมอยู่มานานเอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไง พลังเยอะขนาดนี้เฉลยพลังของวิญญาณเนี่ยเยอะขนาดนี้เลย ซึ่งแปลกเป็นเรื่องที่แปลกผมไม่ได้กลัวนะตอนนั้นก็แค่รู้สึกว่าขนคอมจะต้องตั้งนิดนึง <laughs> มันจะเสียวๆแต่ไม่ได้กลัวอะไรมากแต่เพื่อนผมมาไข้กินเลยสองคนคนหนึ่งนี่หัว ร่วงเลยผมร่วงเลย แล้วอย่างหลังจากพอเสร็จงานเสร็จผม ก็ธรรมดานะคนหมู่บ้านนะเขาก็ ผมก็ซื้อลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่เป็นปึกเลย ถูกเป็นปึกเลยนะเลขท้าย2ตัว เลขท้าย สมัยก่อนไม่เท่าไหร่ <laughs> รางวัลไม่เท่าไหร่ นี่ครับคือสิ่งหนึ่งที่ ชีวิตผมสัมผัสสิ่งนี้มาตลอดนะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยจะเล่าอะไรให้ใครฟัง เดี๋ยวมีโอกาสก็ จะมาเล่าให้ฟังเพื่อ ให้ได้รู้ว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันมีนะ การห่วงอาวรณ์พลังวิญญาณที่คือบุญและกุศลบุญนี้มันมีจริงๆเขา ห่วงสิ่งเหล่านี้แล้วเขาสามารถแสดงพลังตรงนี้ออกมาได้ผมว่าสุดยอดนะ วิญญาณเหล่านี้ต้อง วิญญาณต้องเป็นวิญญาณที่ มีบุญอ่ะเท่านั้นต้องมีบุญมาก ด้วยการห่วงลูกห่วงหลานเนี่ย เราคงเคยสัมผัสกันนะใช่ไหมเวลาคนตายที่เรารู้จักจะมีกลิ่น จะได้กลิ่นแบบ จะมาล่ำมาลามาอะไรมีนะสิ่งเหล่านี้ มันมีจริงอยู่มีจริงมันมีอยู่นะครับ ซึ่งมาเล่าก็ไม่ได้เล่าให้ทุกคนกลัวนะเล่าแค่ให้มันสนุกสนานฟังเป็นเรื่องสนุกสนานไปฟังเป็นเรื่องเป็นนิยายไป นี่เป็น EP 1เรื่องนี้แค่น้ำจิ้ม นะครับ มันยังมีเรื่องสนุกกว่านี้อีกเยอะ ทั้งคุณจินตนาการได้เลยครับ นี่เป็นเรื่องจริงที่ประสบมากับตัวเองเลยเห็นมากับตาสัมผัสมากับตา โอ้ยเยอะ <laughs> เดี๋ยวเอาไว้เราเจอกันอีก EP ต่อไปแล้วกันนะฮะ ถ้าไลฟ์สดหรือถ่ายทอดสดอะไรเนี่ยเดี๋ยว ผมจะพยายามจะทำวันเสาร์ นะฮะคืนวันเสาร์แต่เรื่องเล่าเนี้ยผมสามารถเล่าได้ทุกคืนแหละเล่าวันละประมาณ10 นาทีเนี้ยเล่าให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็จะลงไลฟ์จะลงก็ประมาณสัก 2-3 ทุ่มแล้วก็จะลงละ เผื่อใครอยากดูก็มาดูย้อนหลังก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้แต่ถ้าไลฟ์สดเดินการเดินผมจะไลฟ์ตอนวันเสาร์เย็น ดึกๆเอาใกล้ๆก่อนแล้ว ต่อไปก็จะเอาไกลๆก็คือไปต่างจังหวัดเลยให้ทุกคนได้ดูก็ดูก่อนว่าจะมีคนดูไหม นะฮะถ้ามีคนดูก็โอเคถ้ามีคนสนใจก็โอเค ส่วนวันนี้ก็ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับทำบุญเยอะๆสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนสวัสดีครับ